สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโนก็อยู่บนรถไฟทานิโนเซ็งนะคะกำลังจะเดินทางไปที่Gala Yuzawaนะคะ มันก็คือเป็นลานสกีนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะสำหรับในหมู่คนไทยเนาะที่จะมาเล่นสกีที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นลานสกีที่อยู่ใกล้กับโตเกียวมากๆนะคะ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ประมาณ1ชั่วโมงนิดๆนะคะ วันนี้นะคะโนก็ไม่ได้จะไปถ่าย YouTube เฉยๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยโนมีนัดกับรายการดูให้รู้นะคะ อาจารย์ฟูจิซากิเซนเซนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวโนเองเนี่ยก็เป็นแฟนรายการนี้อยู่แล้วนะคะ ก็นี่นะคะด้านหลังนี้เนี่ยโนมีของฝากให้กับอาจารย์ฟูจิด้วยอย่างตัวโนเองเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าเล่นสกียังไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เลยตื่นเต้นมากนะคะกับการที่ถ้าเราไปลานสกีโดยที่แบบว่าเล่นสกีไม่เป็นเนี่ยเราแบบว่าสามารถไปทำกิจกรรมอะไรได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ลานสกีเลยนะคะ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านยูตะนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ มีอยู่จริงนะคะในตัวเมืองนีกาตะด้วยนะ แล้วก็เขาก็มาเปิดสาขานะคะที่ลานสกียูซาวะแห่งนี้นะคะ เอกลักษณ์เด่นของเขาเนี่ยก็คือเป็นการใช้วัตถุดิบนะคะของเมืองนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ นั่นก็คือข้าวพันธุ์โคชิฮิการินะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นหน้าตาอะไรแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไว้รอไปชมกันนะคะ
คุณโน้ตเปล่ะครับ
อ้าว
อ๋อ
ค่ะฟูจิเซนเซสวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสแป๊บนึงนะคะ
สวัสดีครับ อ๋อครับผมคุณโนตอนที่รายการดูให้รู้ติดต่อไปหาคุณโนรู้สึกไงครับผม
ค่ะ โหรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบบเป็นแฟนรายการอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตอนที่โนเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะก็ใช้
<chuckles> อ๋อ ครับ ครับ ครับ
Dictionary ของฟูจิเซนเซด้วยค่ะ
เหรอ
ใช่ๆๆก็เลยไม่คิดว่าโอ้วันหนึ่งคือจะได้เจอคนที่แบบเรานั่งแบบอ่านพจนานุกรมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช้อีกเหรอเรียน อ๋อ เขียนโอ้โหนานแล้วนะเนี่ยงั้นเอางี้ดีกว่าคุณโนทานอาหารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะได้เลยค่ะยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะค่ะนี่นะคะตอนนี้อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับเชิญตามสบายครับ
โนสั่งเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะ ก็จะมีทั้งปลาแซลมอนดิบ ไข่ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนที่เขาทำเป็นสับๆด้วยนะคะนี่ค่ะ ส่วนจานนี้นะคะก็เป็นอาบุระอาเกะโทจิโอก็คือตัวเต้าหู้ของเมืองโทจิโอนะคะ ก็จะเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนีกาตะเขาเลยนะคะ นี่เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือเป็นแผ่นใหญ่ๆมากเลยนะคะนี่ค่ะ ข้างบนก็จะโรยด้วยปลาคัตสึโอะต้นหอมซอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวปั้นนะคะนี่น่ากินมาก โอ้ยหิวมากนะคะ แต่ว่าวิถีชีวิตของอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็คือต้องให้กล้องกินก่อนนะ เดี๋ยวให้งั้นโนขอกินก่อนนะคะ เป็นจากุซซี่อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ จะเป็นโซนของจากุซซี่นะคะ เราก็จะเห็นวิวหิมะไปด้วยนะ ว้าว เราจะเห็นเป็นวิวหิมะแล้ว นี่นะคะ เป็นจากุซซี่น้ำร้อนที่ฟินมากๆเลยนะ นี่ค่ะ โอ้วิวหิมะก็สวยมาก เหมือนเป็นแบบว่านางเอกเล่น MV ผ่อนคลายมากๆเลย
อ๋อ นี่คือเอ้าน้องโน
อ้าว
อ๋อมาเจอกันอีกแล้วตะกี้อยู่ข้างล่าง
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
มาตรงนี้มันมีอะไรน่าถ่ายเหรอมัน
ที่นี่นะคะเขาจะมีเป็นชีสเค้กแบบดื่มได้ค่ะ
ฮะ ครับ
ซึ่ง
ฮะ
วันนี้เนี่ยโนตั้งใจจะทำเซอร์ไพรส์คุณฟูจิค่ะ แล้วก็เดินมาพอดีเลยนะคะ
ชีสเค้กแบบดื่มได้
ใช่ค่ะ
มันเจ๋งยังไงอะ
นี่
เฮ้ยจ้องข้างภาพดูดินี่อะไรอะนี่คือเค
โลโก้รายการดูให้
รื่องดื่มสวยขนาดนี้เหรอคมอย่างนี้เลยเหร่อโอ้โห
ใช ค่ะคมกริบตอนนี้เราก็อยู่บนชั้น2นะคะของ Gala Yuzawa ที่เขาจะมีคาเฟ่นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเดือนนี้เลยนะคะ ก็เป็นชีสเค้กแบบดื่มได้ค่ะ ข้างบนเนี่ยจะสามารถสกรีนลายรูปของตัวเองได้ด้วยนะคะ นี่วันนี้โนก็เลยทำเซอร์ไพรส์นะคะ คุณฟูจิโดยการสกรีนโลโก้ดูให้รู้นะคะทำเซอร์ไพรส์อยู่เนี่ยคุณฟูจิก็เดินมาพอดีค่ะ ก็ตกใจมากๆเลยนะคะค่ะ
มาดีเลยไม่เคยเห็นมาก่อนปริ้นออกมาเป็นโอ้โห่
มันใช
คมจริงๆขนาดนิ้วยังเห็นเลยอะ
นะคะ ใช่ค่ะเห็นทุกอย่างเลยนะคะ
ละเอียดมาก
แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็เป็นชีสเค้กค่ะ กับสตรอเบอรี่นะคะ
เอาไป
ค่ะ
สัมภาษณ์ข้างในก่อนนะฮะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันต่อค่ะก็ตรงนี้นะคะ
หาที่นั่งกันเนอะหาที่นั่งนี้เนาะ
ข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีโซนให้เรานั่งเล่นได้นะคะนี่นะคะ
คอนเซปต์ของเพจของคุณโนคือเป็นคอนเซปต์ยังไงฮะ
ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 2 เพจด้วยกันค่ะ เพจแรกก็คือ
อืม
Japan Simple Life นะคะ หรือว่าเมื่อฉันมาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ตั้งใจที่จะสร้างเพื่อให้แบบว่าทุกท่านที่สนใจญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับพวก ท่องเที่ยววัฒนธรรมภาษาในแง่มุมของคนที่มาอยู่จริงๆอะค่ะ
อ
ใช่ ก็คือืจะได้มุมที่แตกต่างจากนักท่องเที่ยว
ม โหดีจังช่วยโปรโมทให้กับประเทศญี่ปุ่นได้ให้คนไทยมาเที่ยวเยอะดิ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วดีจังเลยนะแล้วก็ในมุมที่คนไทยธรรมดามาเที่ยวไม่รู้ด้วยก็คือคนที่แบบว่ามาอยู่เท่านั้นถึงจะรู้
อีกเพจหนึ่ง Japan with Us ค่ะ
ครับ
ก็จะเน้นเป็นเกี่ยวกับให้ความรู้อะค่ะ
อืม
คือจะใช้เป็นรูปภาพวาดประกอบที่ให้น้องอีกคนหนึ่งเนี่ยเขา
ภาพ
ช่วยวาด ใช่ค่ะใช่
ลงทุนสูงนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แต่จะโอ้โหเพราะจะได้ภาพจะได้คอนเทนต์จะเขียนสื่อมามันใช้เวลานะในหนึ่งอัน
ค่ะ ใช่ ใช้เวลามากอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็แบบการหาข้อมูลอะ
ในหนึ่งคอลัมน์เนี่ยใช้เวลานานไหมฮะ
ค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
หนึ่งคอลัมน์หนึ่งอาทิตย์
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใส่ใจมาก
<chuckles>
โถมันคุ้มเหรอใช้เวลาเป็นอาทิตย์
ใช่ ใช่ ก็ตอนแรกก็คือเริ่มจากใจรักนั่นแหละค่ะ
กว่าจะถ่ายแต่
แล้วก็
อืม
มีท้อบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็มีลูกเพจอะค่ะ ให้กำลังใจว่าเออมันแบบได้ประโยชน์ดีนะคะ หรือว่าเขาเองก็บอกว่าเออแบบชอบมากเลยแนวนี้แบบรูปภาพวาดน่ารักอะค่ะ
อืม
ตอนหลังอะค่ะ ก็มีบริษัทบริษัทหนึ่งเขาก็มา
อืม
support แบบว่าอยากมาเป็นผู้สนับสนุน
โอ
ใช่ค่ะก็เลยทำให้แบบว่า
้
มีแรงฮึดขึ้นไปอีก
มีเรื่องเล่าอื่นๆไหมฮะ มันเป็นเรื่องภูมิใจมาก
ก็ ค่ะ อย่างเช่น คืออิวาเตะเนี่ยก็คือเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างชนบทนิดนึงใช่ไหมคะ
ครับ อืม
คือคนไม่ค่อยรู้จักเงี้ยค่ะ ก่อนโควิดเนี่ยก็คือมีแฟนเพจเนี่ยค่ะเดินทางมาหาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ใช่เขาก็บอกว่าตั้งใจจะมาหาคุณโนเลย แล้วก็แบบว่าอยากจะตามรอยแบบสถานที่ที่โนแบบว่าลงไว้พาไปเที่ยวไว้
เดินทางมาหาแล้วทักขอเจออย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่มี
งั้นเดี๋ยวดูให้รู้ขออนุญาตรีวิวให้หน่อยดิ
<laughs> โอ้ยินดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> แล้วเพจของคุณโน้ตแตกต่างจากเพจที่อื่นยังไงฮะ
ก็ด้วยความที่ตัวโนเองเป็นลูกครึ่งด้วยใช่ไหมคะ การที่แบบว่าหาข้อมูลต่างๆอะค่ะ ก็จะเน้นจากเว็บไซต์ญี่ปุ่นเป็นหลักอะค่ะ
อืม
เพื่อความแม่นยำด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วก็คุณยายโนเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ทำอาหารค่อนข้างเก่งใช่ไหมคะ โนก็จะแชร์สูตรอาหารของคุณยายค่ะ
ยายเป็นยายญี่ปุ่น
ยายญี่ปุ่นเลยใช่เป็นคนคันไซค่ะอยู่โอซาก้า
แล้วอยู่แถวนี้ด้วย อยู่โอซาก้า
ใช่ค่ะ
ไปแล้วตอนนี้มาอยู่อิวาเตะ
ตอนนี้หนูอยู่อิวาเตะ <chuckles> ใช่ใช่
เหรอ
ค่ะ ก็คนไทยก็เองก็ถูกปากมากๆ บอกว่าโอ้โหรสโอซาก้ามันแบบอร่อยมาก
อื
ใช่แล้วก็ด้วยความที่ตอนที่โนเรียนอยู่ที่อักษรจุฬาค่ะเคยมาแลกเปลี่ยนที่วาเซดะด้วยค่ะก็ทำให้แบบว่ารู้มุมมองแบบมิติของเด็กที่มาใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือกลับไปทำงานบริษัทญี่ปุ่นในไทยค่ะก็
อืม อืม
ทำให้เราก็รู้จักสังคมของคนญี่ปุ่นในไทยอะไรแบบนี้ค่ะก็ทำให้เราแบบว่าแชร์เทคนิคได้แบบรอบด้านเลยค่ะ
ลึกซึ้งเนาะเพราะว่าเราแบบว่ามีทั้งคันไซมีทั้งอิวาเตะมีทั้งโตเกียวมีผสมแล้วญี่ปุ่นและไทยอีก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับค่อนข้างแบบลึกซึ้งแบบเจาะได้ทุกมิติอะค่ะก็มีลูกเพจบางคนเขาก็ทักมาถามว่าเออแบบลูกเขาอยากจะมาแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็ให้คำแนะนำได้นอกจากนั้นก็คือเป็นสะใภ้ร้านดอกไม้ค่ะก็
ลึกซึ้ง อืม สะใภ้ร้านดอกไม้
ร้านดอกไม้
แล้วร้านดอกไม้
ค่ะ
อืม
ใช่ก็ทำให้เราได้แชร์แบบว่าเกร็ดความรู้ต่างๆเกี่ยวกับดอกไม้อะค่ะอย่างเช่นคนป่วยเขาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วอย่างงี้ใช่ไหมคะการที่จะนำดอกไม้เยี่ยมคนป่วยเนี่ยสำหรับคนญี่ปุ่นก็คือมีข้อห้ามอะไรบ้างอะค่ะอย่างเช่นห้ามเป็นดอกไม้ที่มีรากเพราะว่าเขาจะถือว่าเหมือนกับติดเตียงตลอด
อืม อ
อะไรแบบเนี้ยืค่ะหรือว่าดอกไม้ในซูเปอร์เนี่ยคือบางท่านก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นช่อดอกไม้สำหรับไหว้บรรพบุรุษอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ๋อ ลึกซึ้งเนาะ
ใช่ค่ะคือดอกไม้สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยลึกซึ้งมาก
ฮะ 2 2 1
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะหลังจากที่เมื่อกี้โนไปลงจากุซี่มาเนาะมาเจอกับพี่เอมี่นะคะจากเจแปนมาเซเนาะเย้
เออ ใช่เลย เย มีใครรู้จักเราบ้าง
้ โหน่าจะรู้จักเพียบเลยหนูก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งนะคะก็ดีใจมากที่วันนี้แบบได้เจอกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะให้พี่เอมี่นะคะช่วยพาทัวร์นะคะในลานสกีกาล่ายูซางั้นเดี๋ยวตามพี่เอมี่กันเลยค่ะ
<laughs> อุ๊ยขอบคุณมากเลยแฟนคลับ <chuckles> ได้เลยค่ะ เลยค่ะเมื่อกี้ที่น้องโนไปแช่น้ำอยู่ข้างบนนะคะเราลงบันไดเลื่อนมาก็จะถึงตรงชั้น2ตรงนี้ที่เป็นทางที่จะไปกับชินคันเซ็นเนาะมันก็จะมีร้านอาหารตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็น shop ที่แบบว่าขายพวกคล้ายๆโอท็อปนิกาตะนะ shop ใหญ่มากมีหลายอย่างมาก
ค่ะ มีอะไรที่แบบว่าแนะนำเด็ดๆไหมคะพี่
อันนี้เป็นมัสตาร์ดแล้วกันอันนี้บอกเลยว่า
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดของท้องถิ่นที่นี่นะคะคือบอกเลยว่าทานกับไส้กรอกคืออร่อยมากตอนเช้าถ้าเกิดใครชอบ้ทานพวก
อืม ค่ะโอ
American breakfast ใช่ไหมแต่อันนี้มันจะได้
ค่ะค่ะ
feel แบบความเป็นญี่ปุ่นน่ะ
อาเป็นมัสตาร์ดญี่ปุ่นค่ะ
เป็นมัสตาร์ดหอมๆ ใช่แล้วก็จะมีแบบพริกไทยเม็ดเม็ดที่มันเป็นพริกไทยสด
เออ เป็นเม็ดๆอื
ใช่เอออันเนี้ย
ม ดีงาม
ดีมาก เกิดว่าเพื่อนๆที่มาญี่ปุ่นกันเมื่อประมาณก่อนโควิดอะเนาะก็จะไม่เจอร้านแบบนี้นะคะเพราะร้านนี้เนี่ยเพิ่ง
ค่ะ อ๋อ
renovate ใหม่ตอนช่วงโควิดนั่นเอง
อันนี้อะไรอะโอ้ไอศกรีม
ไอศครีมข้าวจากโคชิฮิคาริคือข้าวพันธุ์จากนิกาตะนะคะเอามาทำเป็นไอศครีมอร่อยดีเหมือนกันเป็นรสข้าว
ค่ะ อื มเอออันนี้ก็ซาซาดังโก
ซาซาดังโกอันนี้
นี่ก็โซนขนมแช่แข็งเนาะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเลย
ใช่ค่ะโอ้ยมีชีสเค้กด้วยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยใครแบบอาจจะสงสัยว่าข้าวมันจะอร่อยสู้ข้าวบ้านเราได้ยังไงอร่อยกว่า
มีชีสเค้กด้วย <chuckles> อะไรกว่าเยอะเลยใช่ไหม
แอบบอกว่าแบบอร่อยกว่าเยอะซื้อกลับไปหุงที่บ้านได้
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยเป็นเหมือนกับฟองเต้าหู้หรือเปล่าคะ
ใช่อารมณ์ไปแช่ในซุปเวลาเราทานนาเบะอะไรเอาไปใส่ปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบนิ่มขึ้นมาทันทีแล้วเหมือนจะเป็นโมจินิ่มๆ
อันนี้ก็เป็นพวก
กับแกล้มและอาหาร
แยมนะคะเนยต่างๆโห
ใช่ คือนิกาตะบอกพอข้าวอร่อยเสร็จเนี่ยก็เอาข้าวมาแปรรูปเป็นสาเกสาเกของนิกาตะเนี่ยก็คือจะดังทั่วญี่ปุ่นนะแบบว่ามีหลายๆรสหลายๆ
ค่ะ อา
แบรนด์ที่เขาแบบขึ้นชื่อเลย
ค่ะ อา
แต่ด้วยความที่เอ็มเป็นคนไม่กินสาเกไม่ค่อยรู้หรอกว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อยแต่ชอบกินกับแกล้มมากกว่า
อืมๆ อ๋อ
อันนี้ก็
นี่ก็จะเป็นกับแกล้ม
คือด้วยความที่ร้านนี้เพิ่ง renovate ใหม่มันก็เลยจะมีของที่ยังไม่เคยทานเหมือนกันเยอะมาก
ค่ะ โอ้ก็คือนอกจากมาเล่นสกีแล้วเราก็จะต้องเตรียมเงินช้อปปิ้งนะคะ
จะเป็นแบบโซนของผลิตภัณฑ์ของกาล่ามันเหมือนคล้ายๆโมจิแล้วก็จะมีไส้เป็นช็อกโกแลตอันนี้เป็นไส้ครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ช็อกโกแลต อา ค่ะ โอ้แล้วก็มีพวกพวงกุญแจต่างๆ
ของเล่นเล็กๆ
กว้างขวางมากนะคะแล้วก็พนักงานก็ใส่ชุดเข้ากับคอนเซปต์มาก เฮ้ย
ซึ่ง
มีน้องซุยกะด้วยอะทุกคนใครมาญี่ปุ่นต้องได้ใช้กันนะ
อันนี้เป็นเบียร์
ทำไมลายมันดูแบบว่าน่ารักเฮ้ยอันนี้คือน่ารักมากเป็นหมีขาว
ลายน่ารักเนาะ
มีอย่างหนึ่งที่น้องหวาดูคลิปจะเป็นมาเสะค่ะแล้วก็สงสัยก็คือร้านเครปอยากรู้ว่าแบบมันมีอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ปีนี้เปลี่ยนใหม่ปกติเราจะเป็นร้านชื่อมาริออนเครปที่แบบมาจากฮาราจูกุปีนี้เราใช้เครปที่เป็นร้านที่มาจากในท้องที่นี้นะคะเขาจะใช้พวกแป้งที่ทำก็คือเป็นแป้งจากข้าวโคชิฮิคาริอีกแล้วไส้ที่เด็ดของเขาก็คือใส่ไส้ซาซาดังโงะเข้าไปด้วยก็เลยแบบเป็นจุดขาย
ค่ะ มีคนต่อคิวเต็มเลยอะทุกคน
แล้วยิ่งตอนเย็นคือแบบคนเยอะมากเขาจะเปิดเป็นรอบๆจริงๆเขาเปิดตั้งแต่บ่าย 3เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะร้านเนี้ยจะมีอยู่บนเขา
ค่ะ อ๋ออยู่บนเขา
ก็คือเราขึ้นกอนโดล่าไปแล้วเราก็จะเจอร้านนี้ช่วงเช้าจะเปิดข้างบนบ่าย
ค่ะ
3เนี่ยเขาจะมาเปิดข้างล่าง
เพราะว่าคนก็เริ่มแบบกลับลงมาแล้วแต่วันนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกไปในต้นคลิปเนอะว่ากาล่าเขาปิดเพราะว่าแบบหิมะตกหนักมากอะไรแบบนี้นะคะ
ย้ายลงมาใช่ ใช่แต่เป็นครั้งแรกที่มีคนมารีวิววันที่กาล่าปิดนะคะ
จริงไหม
ใช่คนชอบถามเองประจำมากว่าแบบกาล่าปิดแล้วมันทำอะไรมีอะไรหรือเปล่า
<laughs> อีกรูปแบบหนึ่งของการรีวิวนะคะ
ถูกต้องรีวิวแบบเรียลิตี้มาก
ค่ะก็ขอบคุณพี่เอมี่มากๆเลยนะคะที่มาแนะนำวันนี้นะ
ๆได้ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะโนก็กำลังเดินทางกลับ จังหวัดอิวาเตะแล้วนะคะ การถ่ายทำรายการดูให้รู้วันนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะคะ คือคุณฟูจิเนี่ยค่อนข้างเป็นกันเองมากๆนะ แล้วโนเองตอนแรกก็แบบเกรงๆนะคะ ยังไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่ แต่ว่าคุณฟูจิก็แบบว่าชวนคุยนะคะ ต่อให้ไม่ได้แบบว่าถ่ายรายการอยู่นะคะ เขาก็มาคุยเล่นนู่นนี่นั่นนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายมากๆนะคะ แล้วก็พอเข้าฉากจริงๆเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าคุ้นเคยนะคะกับพิธีกรแล้วนะคะ ก็สามารถคุยได้แบบว่าธรรมชาตินะคะ ก็หวังว่าทุกอย่างนะคะจะออกมาดีนะ ยังไงเดี๋ยวถ้า on air เมื่อไหร่นะคะ เราจะมาแปะลิงก์นะคะ แจ้งให้ทราบกันค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้โนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่ สถานีหน้าใกล้ถึงแล้วนะคะ